ผู้ที่ได้มารวมบุญรวมกุศลรวมบารมีงานผู้ที่กินเจนะครับก็ให้ครอบครัวสุขสุข เวลาดึงดึงนะไอ้ไอ้ไอ้โอเคเดี๋ยวเราซ้อนให้อย่างนี้อย่าเพิ่งดึงนะครับเดี๋ยวนะ พวกเราเนี่ยดึงเสียงนะครับเดี๋ยวมันจะเอ็นไปเอ็นมานะครับมันจะเป็นเราโต้สู้ อ่านะครับ อ่าดูการชุดอะไรที่จะติดตามเร็วดูการชุดยก เราดูชุดอะไรดูการชุด ด้านซ้ายบอลดึง ด้านซ้ายบอลดึง มาทางนี้ ดึงมาทางนี้ดึงไปเลยบอลอย่าปล่อยอย่าปล่อยบอลถอยดึงไปเลยมันมันบิดมันเบียดเออดึง ไปครับคนคนไหนเดียว อ่าเดี๋ยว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 บอสบอสอย่าดึงบอสบอสบอสบอย บอสด้านหน้าจอบอยด้านหน้าจอบอยพอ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 ดึงเข้าไปนิดนึงครับ อย่าอย่าปล่อย บอสดึงเข้าไปนิดบอส เดินมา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  เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทางนะครับใช้ข้าวเปลือกนะครับตัวเคี้ยวตัว จะอะไร ครับ ได้แล้วโอเค อ่าทางล่างดึงไปนิดทางล่างดึงไปนิดครับอ่าตัว เอาตรงนี้ดูได้ด้วยได้แล้วมั้งตรงมามั้ง อ่าดูลงข้อนะครับดูลงข้อตรงนี้เราดึงไปรับนิด โอเคได้แล้วได้แล้วโค้งโค้งเฉือได้เลยโค้งเฉือได้เลยเอาข้อคอนโค้งได้เลยอ่าเจเจดีได้แล้วไหมเจเจดี อ่าเดี๋ยวลงข้อโค้งได้เลย หลักฐานรถน้อยนะครับเพื่อรู้ว่า จะประตู เอาไปช่วยไปช่วยจะรู้ไหมเดินในโค้งเฉือ ผ่าข้ามไปผ่าข้ามไปเรื่อยๆผ่าข้ามไปเรื่อยๆครับ มาผ่าข้ามไปเรื่อยๆเลยมันมีที่โค้งอยู่นะครับ ได้ไหมพูดได้ไหม ก็ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้นงจุดเท้านะครับกันมามากมายนะครับในงานที่ซีกินเจก้องกองกิว ตามลานตาตาม ในด้านเจ้านะครับตรงไหนต้องการจะเพิ่มเติมนะครับแกก็จะจัดให้นะครับ ผู้เล่นผู้ใดนะครับใน ในตอนบ่ายวันนี้นะครับบ่ายสามโมงนะครับผู้เล่นผู้ใดเดี๋ยว นะครับเวลาบ่ายสามโมงนะเรามาพบกันที่หน้าศาลเจ้าจอดที่ต้องนะครับรวมถึงทุกท่าน นะครับไม่ว่า นี้ในปีเจ็ดสิบแปดนะครับผู้เล่นผู้ใดที่วันนี้ส่งระบบประกาศไปนะครับ ก็ก็เรียนเชิญนะครับเราไปรับ ความคิวของกันที่ตอนนี้นะครับ เรามาพร้อมกันที่ศาลเจ้าตัวทุกกองนะครับ เราเดินทางมา นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านที่จะไปรับความคิวของนะครับในจุดเท้าให้พร้อมนะครับ ในจุดเท้าให้พร้อม ประธานเตรียมอะไรมาไหมลูก ฮะ เอา เอาบอกอีเพียนนี่มั่วแล้ว เออเรื่องพูดกินละ ในศาลเจ้าได้นะครับ เวลาลงงานนะครับในศาลเจ้าจอทุกกองนะครับรถตุกตุกคันนะครับ ให้กินตอนนั้นเนี่ยต้องว่าลงรายชื่อนะครับหากินหนึ่งมือทานก็ลงรายชื่อหากินเอ่อตามที่สองทานก็ไปลงรายชื่อนะครับหากินที่สาม ต่อต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์เจ้าและการกรรมการ ต้องมีตัวตัว ขึ้นมา ลงมาได้มาแนว ว่าดีครับเป็นประธานนะอะไรบ้างไหมครับ อันนี้เราตัดไม่ใช่พอเป็นความเพียง เออทำงานไม่ต้องเล่นเร็ว ได้หรือไม่ เอาลงมาครับไปอยู่ไปที่ไปจุดที่ไหม ดูมามาแล้วไหม ลงมาทัดหยุดได้เลยครับมือมืออยู่ได้แล้วหยุดได้เลย อ่าโอเคเอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา อยากให้ได้สร้างข้อนะครับสร้างข้ออยู่ตรงไหน พอละไม้สร้างข้อพอละไม้ สร้างข้อนะดึงชายดึงชายเอาเสือดึงชายขึ้นสูงขึ้นเลยสูงขึ้นเลย การถ่ายถ่ายสูงขึ้นเลยลงมาพอลงมาเลยพอลงมาเลย อันนี้มาน้อยนี่มาน้อยพอลงมาเลยถ่ายพอลงมาเลย